สวัสดีค่ะพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่าน มื้อนี้สบายดีฟาร์มกับพาพี่น้อง มาส่งงัวเด้อจ้ะเด้อ สิส่งงัวไปนครพนมจ้ะ กับปุกลูกกับกฐิน
เด้อลูกกันเด้อ
เออโนกีที่ไปเตี่ยโนกีที่ไปก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซุ่มนี่มานะมันค่อยสิขึ้นคันซุ่มนี่บ่มามันบ่ขึ้นไปลูกไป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  ไปลองเอ้ยขึ้นรถไปอีละขึ้นไปคนเก่งไปเก่งหลายบาทเนี่ยไปไป โนกีขึ้นบ่ โนกีขึ้นบ่ อีโนกีก็สิไปเตี่ย
ด้วยช่วงเนี้ย
ไปแล้วผู้ใดสิรับส่งกะ
เอ็มออมฟาร์ม
เอาเอาบอกบอกเบอร์โทรมาเอ็ม
เอ็มออมฟาร์มโทรศูนย์หกสี่เก้าหกแปดเก้าสี่สี่สอง
เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อยู่เด้อจ้ะเด้อมารีวิโอนี่แหละ
ไปลูกไป
ส่งกันงัวส่งควาย ทั่วราชอาณาจักร ไปนครพนมบุเด้อนี่พี่น้อง ไปด่าคนหูคนเก่งไปลูกไป จับเด้อบัดนี้ ปุกลูกดึงบ่ยากดอกปุกลูกมาอีดามา มามาอีละ
ไปส้นเลย
มามาลูกมามาโอ้ยเก่งหลายเก่งหลายปุกลูกสิไปแล้วปุกลูกมามาลูกมา
ไปไปไป
ผู้น่ากระถินอยู่ทางผู้น่ะ
เดี๋ยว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  หากระถินลูกไปไป
มามา
หากระถินลูกนะ หากระถินลูกไป
ไปเตี๋ยโนกี่ที่ไปเตี๋ยมามา กับปุกลูกกับกระถินจ้ะกับปุกลูกเอาก็ โนกี่กะสิไปน้ำไปไปพ่อสุกดากมันสุกดากมันพ่อ ไปลูกไปขึ้นไปอีหลาคนเก่ง ดึงเข้าเจ้ามาอยู่ทางขวาไปเถอะ ไปละตัว เจ้าไม่บ่เคยจับงัวตัวนี้เป็นเป็นช่วงยาน ไปไปอีหลาไป ไปอีหลาขึ้นไปคนเก่งขึ้นไป ไปปุกลุก ไปไปไป
ไปไป
ไปไป ไป
เออ
บ่เคยขึ้นรถติ ขึ้นแต่น้อยๆพุ่นเนาะ โอ้ยไปแล้วบัดนี้ ไป ฮะ คำคำคุ้นๆนะลูกเด้อ
ทำของคุณนะคนหลบกัน
พ่อถืออันนั้นมาถืออันอันขั้นหันหามาบอก แล้วก็ ส่งไปรถ แล้วก็ว่างเครื่องรถไปรถเด้ออันนั้นฮอดย่ามมันค่อยเอาลงรถ ให้ปู่เราไปส่งฮอดหม่องฮอดบอนให้มันปลอดภัย ความโบราณ
เออหอนหองหอนวันเออไปอยู่นครไก่มันความของคุณ แล้วมันโหโลก คำนาคุณหลังวันนี้นครก็ได้ เพิ่นบ่ได้ไปคาไปแกงไปเลี้ยง
ให้มันคลอดกันให้มันเป็นตัวแม่
เดินทางตลอดปลอดภัย
เพราะว่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเด้
เพิ่นบ่ได้ไปคาไปแกงไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงเด้เนี่ยไปเลี้ยงพุ่นน่ะ
เอาไปไป เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เธอเลออยู่บ่เนี่ย เอาขึ้นรถแล้วงามหลาย
งามหลาย
ไปลูกไป สอบยาปะเนี่ย ขึ้นรถแล้วแล้วเหลือแต่สิไปปะเนี่ยฮู้ฮู้เด้อ
เดินทางตลอดปลอดภัย
ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยล็อกแน่นนะ
เออ เดี๋ยวนี้มีสองตัวสี่ตัวคนเดียว เออ เขาได้ขายเขาได้พูดขายอยู่
ไปใส่หน้ารถรถพ่อ
ตัวนึงตัวนึงที่ได้มา ตัวนึงได้มาแพงเลย ราคาราคาได้มาตัวนึงได้มา
ทำหมดคนในโลกแล้ว
ว่าเพราะว่ามันไปได้สุดตัวแม่สักที่เขาเคยขายเขาจะกล้าซื้อ
ไปเลี้ยงอยู่ในเพิ่นหรอก
ไปแล้ว บ้านนี้ก็สิออกเดินทางออกจากสวนเด้พี่น้องบัดนี้ สวนนี่ก็ บ่อยู่ไกลหมู่บ้านดอกพี่น้องประมาณ หนึ่งกิโลนี่แหละ ส่วนสิเข้ามาได้ก็ผ่านด่านหลายด่านเด้พี่น้องสวนนี่ก็ได้พุ่นน่ะลูกน้อง หลีกทางหลีกทางรถสิล้มหลีกทาง หลีกทางแม่รถสิล้ม ขี่รถไปไปไป ขี่น้ำก้นเด้อพี่น้อง ขี่น้ำก้นเด้อรถไปขี่น้ำก้น ไปเอาใบก่อนลืมเอาใบเพิ่นแหม ลืมเอาใบเพิ่นผู้เพิ่นส่งงัวน่ะ พี่น้องเอ้ยไปแล้วลืมเอาใบเอาหลอดให้ ผสมซีไว้หนึ่งสามสามนั่งกับปุกลูก ไปแล้วถึงที่หมายโดยปลอดภัย นี่เลยพี่น้องสองนางนี่แหละนางกับปุกลูก นางกับปุกลูกนี่ก็เป็นสาวแม่ใหม่แล้วก็นางกฐินพี่น้องนางกฐินท้องได้หกเดือนกับปุกลูกก็ท้องแล้วเด้พี่น้องผสมซีไว้หนึ่งสามสามให้แล้ว ตัวนี้ผสมโต ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งในเด้อจ้าเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดดีๆสิได้เด้งให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ